สวัสดีครับ ผมบอลจากร้าน The Decorum นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่กลับมา restock ใหม่นะครับของร้าน The Decorum นะครับ ซึ่งจะเป็นสินค้าที่จริงๆแล้วก็คู่กับร้าน The Decorum มาตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัว Safari Jacket ของ Ascot Chang นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดว่าการ restock ครั้งนี้มันมีอะไรที่เป็นพิเศษบ้าง อย่างมันที่มันหายไปนานอ่ะเออมันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ครับเราจะมาพูดถึงนะครับว่า Ascot Chang เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับทำไมเราถึงเลือกที่จะทำโมเดล Safari Jacket กับเขานะครับ ซึ่งตัวแบบ Ascot Chang เนี่ยจริงๆเราก็เป็นร้าน tailor High Quality เลยนะครับ ที่แบบคนในแบบแวดวงเนี้ยก็จะรู้กันดีเลยครับสำหรับแบบในการตัดเสื้อเชิ้ตตัดแจ็คเก็ตร้านสูทนะครับ คือจริงๆเปิดมาตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสาม เลยนะครับที่ฮ่องกง ซึ่งตอนนี้ก็มาเป็น generation ที่ สาม แล้วเป็นจัสตินนะครับที่เราก็รู้จักกันผมก็รู้จักกับเขามาตั้งแต่ผมเป็นลูกค้าเขามาก่อนตัดเชิ้ตตัดซาฟารีกับเขา ซึ่งผมก็แบบชอบในความแบบละเอียดความประณีต ความแม่นยำในการวัดตัวอะไรเงี้ยของทาง Ascot Chang ก็เลยแบบอยากเอาโมเดลเนี้ยมาให้ลูกค้าในเมืองไทยได้แบบสัมผัสนะครับ ว่าแบบ Safari Jacket เนี่ยของ Ascot Chang เป็นยังไง ความละเอียดในการเย็บรังดุมที่ทำด้วยมือเนี่ยครับมันมีความแบบประณีตยังไงนะครับครับซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สอง โมเดลนะครับของ Ascot Chang นะครับหนึ่งก็จะเป็นตัว Jungle นะครับเป็น Jungle Jacket กับ Safari Jacket ซึ่งตัว Jungle กับ Safari เนี่ยมันมีความ Sizing เนี่ยถือว่าแบบใส่ตรงไซส์กันนะครับ แต่ถ้าที่ต่างกันก็คือดีไซน์ของตัว Jungle จะเป็นแบบซ่อนกระดุมนะครับ เวลาเราติดกระดุมมาเนี่ยมันจะไม่เห็นเม็ดกระดุม อันนี้เป็น Safari เราก็จะเห็นกระดุมอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดแบบเป็น Jungle ก็จะไม่มีเห็นกระดุมเลยมันก็จะเป็นตัวแพ็กเกจซ่อนเอาไว้ แล้วก็ตัวกระเป๋าก็จะเป็นมีฝา แล้วก็มีตัวถุงกระเป๋าด้วยครับ ก็จะเป็น look ที่ได้ inspiration จากพวกแบบ military jacket นะครับ แล้วก็จะมีตัว detail ที่พิเศษขึ้นมาก็จะมีสายเป็นคาดเอวนะครับแบบผูกได้แต่ว่าหรือแบบถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้ไม่มีปัญหา ซึ่งตัว Jungle ก็จะมี สาม สีเหมือนกันในซีซั่นนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นเขียวพิตาชิโอนะครับ แล้วก็เป็น navy ครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นตัว Safari เหมือนตัวแบบเป็น signature ของทางร้านเลยก็จะเป็น อันนี้เป็นโมเดลแรกนะครับ ที่เราจะมาพูดว่าแบบเออมันต่างกับโมเดลปัจจุบันยังไงที่เรามีอะไรมาเปลี่ยนบ้างนะครับ ซึ่งที่เปลี่ยนเลยก็คืออันดับแรกก็คือดีไซน์กระเป๋า เราแบบเปลี่ยนดีไซน์ให้มันเป็นแนวแบบมีเหลี่ยมมุมมากขึ้นนะครับ ตรงตัวถุงกระเป๋า จากอันแรกมันจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบตรงๆเลยเราก็เพิ่ม detail ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับ ทั้งแบบกระเป๋าหน้าอกแล้วก็กระเป๋าตรงแบบช่วง hip นะครับ ครับแล้วก็อีกอันนึงที่มีการเปลี่ยนก็คือเพิ่มเข้ามาก็คือถ้าเกิดเป็นตัวโมเดลแรกเนี่ยเราข้างหลังมันก็จะเรียบๆแบบนี้ มีแค่ ตัว pleat แล้วก็มีตัวแบบเว้นนะครับแต่ว่า ตัวโมเดลใหม่เราเพิ่มกระดุมเข้ามา เหมือนกับลูกค้าบางคนแบบมีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน ใส่แล้วบางทีมันตัวมันดูเป็น boxy เกินไปมันแบบตรงๆเกินไปช่วงเอวอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบขยับ ปรับได้นะครับว่าเอวให้แบบเสื้อมันมีการเข้ารูปมากขึ้น ก็แล้วแต่ทางแบบใครจะชอบนะครับว่าชอบใส่สไตล์ไหน ครับอันนี้ก็เป็น detail สองอย่างที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาในโมเดลนี้นะครับ ซึ่งก็เหมือนตัว Jungle นะครับ Safari season นี้เราก็จะเป็นสามสีเขียวพิทาชิโอมี navy แล้วก็ สีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเอาไปใส่ mix and match นะครับสำหรับผมแล้วทั้ง Jungle กับ Safari เนี่ยผมก็อยากจะใส่ในวันที่แบบ เราแต่งตัว casual หน่อยซึ่งเป็นวันที่แบบบางที่ผมแบบไม่อยากใส่ tight แต่เราอยากใส่อะไรที่มันมี layer ขึ้นมาผมก็จะหยิบ Jungle กับ Safari ขึ้นมาใส่นะครับ ซึ่งอย่างแบบวันนี้ผมก็เลือกที่จะเป็นแบบ เป็น cotton เป็น trouser นะครับแล้วก็เป็น Safari สีน้ำตาลเสื้อยีน button down แล้วก็เป็น Cavendish suede dark brown นะครับซึ่ง วันอย่างวันนี้ผมก็แบบเออไม่อยากใส่ tight อยากใส่เป็นกางเกง cotton นะครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมาะกับแบบที่ใส่กับ Safari jacket ซึ่งก็สำหรับสีอื่นๆเนี่ยครับผมก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบสีเขียวเนี้ยมันก็ดูเข้ากับ กางเกงยีนอาจจะเป็นเสื้อเสื้อยืดสักตัวหนึ่งสีขาวสีสีกรมก็ได้นะครับซึ่งมันก็ดูตัดกับแบบ สีเขียวของตัว Safari jacket นะครับ หรือถ้าเป็นสีกรมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับแบบเป็นแบบพวก high twist blue แล้วก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งก็เข้ากับแบบสีกรมกับกางเกงน้ำกางเกงเทาอยู่แล้ว ซึ่งผมว่าแบบ mix and match เรื่องสีเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วครับสำหรับแบบแจ็คเก็ตสีกรมซึ่ง คอนเซปต์เนี้ยก็เหมือนใส่แจ็คเก็ต navy sport jacket เลยแต่แค่ว่าเราเลือกเป็น Safari jacket ลีนินเราก็พยายามเลือก เสื้อผ้า material เนี้ยให้มันดูเป็น summer คู่ไปกับมันแหละครับซึ่งก็ key หลักสำคัญก็คือพยายามแบบแต่งตัวให้มันเป็นอาจจะ casual ไม่ต้องมี tight ก็ได้หรือจะมี tight ก็ได้แต่ว่า material เงี้ยให้มันดูเป็น summer เข้าไว้ อย่างวันนี้ถุงเท้าผมก็เลือกเป็น Becchini เป็นลีนินอย่างเงี้ย มันก็จะดูเหมาะกับแบบแจ็คเก็ตลีนินไปด้วย หรือกางเกงถ้าเกิดเป็น blue ก็แนะนำว่าเป็น high twist หรือเป็น cotton เป็นลีนินก็ได้ครับแต่ว่าแบบ อย่าให้มันเป็นแบบผ้าที่เป็นแบบ flannel หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น woolen ที่มันดูแบบเป็น winter เกินไปมันก็จะแบบขัดกับแบบ look ที่เป็น summer ของตัว Safari Jacket Jungle Jacket ล่ะครับ ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทีมของเรานะครับ mix and match ให้ดูสักสามลุคนะครับว่าแต่งออกมาเป็นยังไงได้บ้าง ครับซึ่งสำหรับลุคแรกนะครับผมเลือก Ascot Chang Safari Jacket เป็นลีนินสีน้ำตาลเข้มนะครับซึ่งผมก็เลยเอามา match กับ กางเกง cotton สีเบจแล้วก็ เสื้อเชิ้ตผมก็เลือกเป็นคามาคุระฟิเรนเซ่เดนิมนะครับเป็นสีฟ้าตัดกันแล้วก็ พอเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยมันเป็นลีนินแล้วผมก็เลยเอาถุงเท้า Black Cheney ที่เป็นลีนินสีน้ำตาลมาใส่คู่กันกับรองเท้า Crockett and Jones Cavendish Dark Brown Suede นะครับซึ่งก็ได้เป็นลุคที่ออกมาแบบนี้นะครับ ครับซึ่งสำหรับลุคต่อมานะครับเป็น Safari Jacket สีกรมนะครับผมก็เลยมาให้มันดู formal ขึ้นก็เลยจับคู่กับอิชิเซนย่าวูสีเทากลางนะครับแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ต button down สีขาวของคามาคุระแล้วก็กลับมากับรองเท้าของ Crockett and Jones เหมือนกันเป็น Cavendish สี dark brown ครับ ส่วนลุคสุดท้ายนะครับเป็นลุคที่ casual ที่สุดผมก็เลยเลือกเป็นตัว Jungle นะครับเป็นสี olive จับคู่กับกางเกงยีนของ Resolute กับเสื้อเชิ้ต button down Oxford ของคามาคุระนะครับแล้วก็รองเท้าก็เป็นผ้าใบของอาซาฮีสีขาวได้ลุคออกมา casual แบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็แนะนำเกี่ยวกับไอเทมของทาง Ascot Chang ก็จบกันไปแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ไอเดียในการนำไป mix and match แล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของทาง The Decorum ด้วยนะครับซึ่งจะมีทุกอาทิตย์อยู่แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ